โน้ตบุ๊กที่เขาไม่ใช่โน้ตบุ๊กสไตล์ gaming หรือว่าสเปคอะไรที่มันแรงมหาโหดมากเนี่ยก็หลาย ๆ ตัวนะครับมากับการ์ดจอ NVIDIA ตระกูล GeForce MX นะครับไอ้ MX เนี่ยมันก็แน่นอนว่าเป็นรุ่นด้อยกว่าพวก GTX หรือว่า RTX อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเขาจะไปเน้นเรื่องการประหยัดพลังงาน แล้วก็ประสิทธิภาพที่ลงตัวในการใช้งานทั่วๆไป จนไปถึงการเล่นเกมแบบเล็กน้อย รุ่นที่ผมใช้ล่าสุดเลยเนี่ยของการ์ดจอ GeForce MX มันก็นานพอสมควรแล้วนะครับ ก็คือ MX สองห้าศูนย์ นั่นเองนะครับ ประสิทธิภาพมันก็ไม่ได้ดีเดอะไรถึงขั้นที่คุณจะเอาไปเล่นเกมที่มันแบบสบายๆได้นะครับ แต่พูดง่ายๆว่ามันเอาไว้อยู่ในโน้ตบุ๊กที่ราคาไม่ได้แพงมาก หรือเป็นโน้ตบุ๊กแบบบางและเบา แล้วก็เอาไว้เคลมว่าเนี่ยโน้ตบุ๊กมีการ์ดจอแยกอะไรอย่างเงี้ย ส่วนในตัว GeForce MX สามร้อย Series หรือ MX สามห้าศูนย์ อะไรเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วประสิทธิภาพผมก็ไม่รู้ว่ามันแรงสักแค่ไหนนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็มาแล้วนะครับ GeForce MX สี่ห้าศูนย์ นะครับ MX สี่ห้าศูนย์ ก็เป็นรุ่นต่อมาจาก MX สามห้าศูนย์ อีกทีหนึ่งนะครับ จุดเด่นของมันเลยนะครับก็น่าจะใช้ไอตัว codename ของ GPU ที่เป็น Turing แล้วนะครับ เหมือนในพวกการ์ดจอ GTX เหมือน RTX อะไรอย่างเงี้ย พูดง่ายๆเป็นเทคโนโลยีล่าสุดนะครับ และจุดชูโรงของเขาเลยนะครับ ก็คือ PCI Express สี่จุดศูนย์ ที่จะมีการรองรับมาใน GeForce MX สี่ห้าศูนย์ ด้วยเช่นกันนะครับ ไอ้การ์ดจอที่เราขายกันปัจจุบันในตลาดตอนนี้มันยังไม่ได้มีตัวไหนของ NVIDIA ที่รองรับ แบบ PCI Express สี่จุดศูนย์ เลยนะ แต่ว่าการ์ดจอโน้ตบุ๊ก gen ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ย มันรองรับ PCI สี่จุดศูนย์ แล้วซะงั้น ซึ่งไอ้ข้อมูลตรงนี้เราก็ไม่ได้มั่วซั่วอะไรขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันไปโพสต์อยู่บนหน้าเว็บ NVIDIA ของฝั่งเยอรมันเองเลยนะครับ ข้อมูลอะไรต่างๆ มันก็มาจาก NVIDIA เองนะฮะ โดยที่ codename ของ GPU ตัวนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็น ที ยู หนึ่งหนึ่งเจ็ด จากข่าวที่เขาเขียนมานะ เพราะว่าเอาจริงๆผมก็อ่านภาษาเยอรมันไม่ออกนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเขียนมาอะไรก็ไปแปลจากเว็บข่าวที่เป็นภาษาอังกฤษมานั่นเองนะครับ ข้อมูลที่ผมได้มาจากจากเว็บ Tom's Hardware นะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้นะฮะ คือหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าไอ้การ์ดจอฝั่งเดสก์ท็อปของฝั่ง AMD เองอะที่เขาเป็น PCI สี่จุดศูนย์ เนี่ย เมื่อเทียบ PCI สี่ กับ PCI สาม เองแล้ว มันก็ไม่ได้แรงต่างกันสักเท่าไหร่เลยนะครับ และทีนี้ NVIDIA จะเปิดตัวตัว MX สี่ห้าศูนย์ มา ซึ่ง MX สี่ห้าศูนย์ ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันไม่ใช่การ์ดจอแรง ไม่ใช่ RTX ไม่ใช่อะไรเลยนะครับ แล้วจะใส่ PCI สี่จุดศูนย์ มาทำขี้เกลืออะไรนะฮะ มันก็คงไม่ได้มีbandwidth อะไรเยอะพอที่มันจะเกิน PCI สามจุดศูนย์ อยู่แล้วไหม จุดประสงค์ของ ไอ พี ซี ไอ สี่จุดศูนย์ ตรงนี้แทนที่จะเป็นเรื่องความแรงก็เลยกลายเป็นว่าเรา support นะ เรามีนะมากกว่านะครับเขาก็อาจจะเอาไปใช้คู่กับไอ processor รุ่นใหม่ของทาง Intel อย่าง Tiger Lake ก็ได้นะครับ เพราะว่า Tiger Lake เนี่ยถ้าให้เดาก็น่าจะมี พี ซี ไอ สี่จุดศูนย์ มาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไอ้พวกโน้ตบุ๊กที่เป็นแบบบางเบาเขาก็ชอบจับคู่อย่างนี้อยู่แล้วนะ ซี พี ยู Intel กับการ์ดจอ NVIDIA นะครับพูดง่ายๆว่า สอง ค่ายนี้ก็พยายามจะรุมกันตี เอ เอ็ม ดี ซึ่งมีทั้งการ์ดจอทั้ง ซี พี ยู อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ อีกอย่างนึงที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเรื่อง Memory นะครับไอตัว เอ็ม เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ ตัวใหม่เนี่ยมันก็จะมากับ Memory แบบ จี ดี อาร์ หก แล้วด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายเรื่องประสิทธิภาพนะครับก็เท่าที่ทราบนะมันก็ไม่ใช่การ์ดอะไรที่มันจะออกแบบมาเล่นเกมได้แบบโคตรอลังการเหมือน จี ที เอ็กซ์ อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับเพราะว่าจุดประสงค์ของการ์ดเนี่ยมันเป็นการ์ดที่อยู่กลางๆนะครับสิ่งที่เขาไปเน้นเนี่ยจะเป็นเรื่องการตัดต่อพวกรูปภาพ หรือว่าพวกวิดีโอและการทำ Digital Content Creation มากกว่านะครับส่วนการเล่นเกมได้ที่มันจะได้ระดับไหนนั้นน่ะมันถือว่าเป็นเรื่องโบนัสแล้วกัน